มัน
ตั้งไปมันก็บ่ได้แบบ
มันก็อันน่ะว่าง่ายว่าไอ้ทั้งต่ำทั้งพี่สูง
แม่น ที่ตั้งบ้านเพิ่นก็ต้องปรับดินก่อน
มีบ่เพิ่นรับอันอันขนดินเขาในบ้านนี่
แบบรถไถบ่
จักลองทำบ่ไรบ่
เออเนาะ บ่ได้บ่ได้ <coughs> บ่ได้มานี่แน่
มายืมตัวแน่
มายืมโตแน่
เข้าห่มบ่
โดย
ยังไงฮ้อน
อ่ะ ถามมึงบ่ได้ก่อน ขอยจะปรึกษากับเจ้าเรื่องหนึง
สบายดีเด้อ
โดยเนาะ
เลย
เจ้าว่าเห็นดีน้ำอยู่บ่ว่าจะเอาดินเขาช่วงนี้ก่อนก่อนจะตั้งเสาเทคาน
บ่าวไลพาลุย
มันต้องได้ปรับหน้าดินก่อนแม่นบ่
แม่นนะเพราะว่าทางนั้นมันสูงเนาะ
อืม
มันทางนี้ก็เป็นโพน
ต้องปรับ แม่น
ทางนี้ก็เป็นโพน
แม่น
นี่
ในมีเพิ่นจกอยู่บ่ในบ้านนี่
เข็นเขาเอามาเทนะหั่นก็ มันมีรถมาแต่เขาก็สิมาเจ้าของเขาสิมาหาดินพวกรถนะเขาสิมาหาดินแถวนี้จกเองดอก เข็นเขาเข้ามา ถมมานี่เขาก็เอาใน บ้านนี้เขามาถมนะ แบบเจ้าของรถเขาหาเองหา
อืม
โอเคบัดนี้ไว้พี่น้องเอ้ย โอ้โบเบิดตำกล้วยโบแซ่บไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้สิไปหาล้างถ้วยล้างบวงสวยน้องเพิ่นก่อน อืม น้องแตวกินบ่ได้เนาะน้องเนาะ
เสียไว้ให้พอกิน
อืมเอ้า โอ้ละถ้าพ่อบ่อยู่บ่ โอ้ อืมอืม ไป เดี๋ยวไปเซทะน้องแตวก่อนไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้อ่ะ ล้างถะล้างหม้อล้างแหกก้อนบาทนี้ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุสุสุคนเด้อเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวสิมาสูบน้ำอยู่นี่ เก็บแต่อยู่น่ากินเนาะ ตอนนี้ก็ทางก็อยู่ทาง เพื่อนของน้องเตียวคือเก่าคือเดิมเนาะ โอ้ โอ้ หอยไว้น้องแตวอ่ะเผื่อมีคนอยากกินอีกเนาะ อืม มันต้นมันแบบมันบนิ่มเนาะน้องเนาะ
เลย
อืม นี่ก็ย่อไปไว้ระบัดนี่หมดเวลาเลย
อืมปะไว้นี่ก่อน
หืม เอาไว้นี่ก่อนบ่ โอ้ ติบข้าวไผบัดนี้โอ้ ติบข้าวสาบุญ ได้พกมานำพร้อมน้องเพิ่นกันหนึ่งข้าวเพื่อชูชั่วโมงชั่วโมง พอทางสาบุญกันหนึ่งมาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย อืม ไปเสียพ่อยมาปัด ว่ะเนาะ โดย
บ่หลับกันแหละ
ฮะ
เอาไว้เป็นแรง
โอ้ล่างตอนแรกมาเดียวบ่
เลย
อืมล่างเป็นยังเอ้ยสิช่วย
บ่เป็นหยังบ่ลาย
บ่เป็นหยังมันบ่หลาย <laughs> โอ้น้องบ่ล่างแล้วบ่ต้องมี น้องแตวบ่ล่างว่ะบ่แรงยังล่างบัดเดียวเพิ่นว่า
เออมันบ่ได้
โดย
ลาย
อืมเนาะ อ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ยโยมน้ำสุกไว้น้องเอ้ยแบบว่าเทไว้ยำแห้ง เอาตุ่มมีเด้มาเอ้ยสิลองสุกบ่ แล้วก็เอานี่มาทางนี่สูบง่าย
แม่นม่อนเนาะ
น้ำดำมอน ถ้าพอน้องแตวขึ้นง่อยไหมแล้วได้เนาะ เอาเตี้ยเด้ มันก็พอ อืม ใส่งามดีเนาะ
ลองกินมา
หึ
ลองกินมั้ง
กินละ ไปกินเบิ่งแล้วบ่
เดี๋ยว
ช่วงช่วงสิกินได้อยู่น้ำนี่เนาะ
ได้
ช่วงสิบ่จางบ่หยังเนาะ
นั่นน่ะรสชาติคือน้ำแบบทั่วไปนะ
เออ
มันก็บ่
พอสดใสเนาะ
แม่น เอากระถางมาไว้น้ำอันหนึ่งเนาะแบบเอาสูบไปหย่อมอย่างนี้มันก็
ล้างใส่บ่
อืมมาล้างมือล้างอย่างบ่
เลย
อ๋อ
อาบก็สูบสูบอาบเลย
อาบเลยไฟมันเลย
เลย
มาหน่อยก็อยากกินน้ำเลย
<laughs>
เนาะ เออไปพี่น้องเลย ดีมุกดีใจน้ำน้องนะบัน
กินเป็นแต่แซ่บ
กินยัง
เออ เอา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 
โดยโดย ทั้งพูดก็กินตามอีกทั้งพี่ก็กินตาม มันจะกินกับตามบาทนี้เนาะ
เออ
อ่า
ใช่ว่าเพิ่นสิอันนั่นครัวบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นมื้อนี้น่ะ
คือเม็ดอยู่
เออ
ยังปรึกษากันอยู่
ยังปรึกษาว่าสิเอาแบบใด
จะเอาแบบไร สิขุดแบบไรตัวนี้มันจะใส่จักแผ่นนี่เนาะ เพราะว่าสังสีมันเหลือ
ยังเหลือนี่
ยังเหลือสี่แผ่น
เออ
นี่เขาใส่เจ็ดแผ่น
เจ็ดแผ่น
ยังเหลือสาม
ยังได้สามแผ่น
อืม
<coughs>
จักเม็ดนี่ จะพูดนี่ว่าตรงนี้
แปด
แปดพูดบ่
คือสิแม่น <coughs>
ถ้าน้องเสร็จมาสัวเดียวเดียวอันน่ะ ถ้ามันบ่พอสามแผ่นนี่เอ้ยสิซื้อให้เงินพอยงนั่นแหละ
ยังนี่จักแผ่นนี่
จี้
นี่นี่สิเอายังอีกสามแผ่น
ไม่เอ้ยนะ
เออเดือสามแผ่น
เดี๋ยว
เบอเบออื่น
ถ้าว่าอันทีมงานเพิ่นสิเฮ็ดนั่นถ้ามันบ่พอหันเอ้ยสิซื้อมาให้ สามแผ่นเนาะ
หรือว่าเพิ่น บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นสิซื้อบ่
ทาง
มันมีผู้สิซื้อ
ทางทีมงานว่ายังบ่มี
โอ
ถามเพิ่นแล้ว
้
เพิ่นว่าสิตอกเอาซ้ำนี่ให้น้องเพิ่นก่อนหนึ่งเขาแต่ว่าได้เฮ็ดแล้วหันก็ซื้อให้มันมา
ถ้าว่านั่นก็ ให้มันพอเลย
สูตรเดียวกันเลยพอเลยตอนได้ลงมือแล้วนะ
ให้มันเฮ็ดชั่วเดียวให้เอาเลยเด้อ
กะเบิ่งว่าไปซื้อมาก่อนกะทางสบุญกะโจะแต่ว่า
<coughs> แม่น
ถามว่ามีงบบ่หันทางทีมงานว่าบ่มีส่วนตัวนี้
หันคำซื้อก็เป็นหมื่นบ่ได้เอาน่ะ
โดย
เพราะว่า
ถ้าว่าซื้อกะถ้าว่ามันบ่มีดีกะเอื้อสิซื้อมาให้สามแผ่น ให้มันเต็มเลยนะเนาะ
แม่นให้มันยาวเลย
แล้วก็เสียผักกระจาดบ่ฟังนี่ อืม
ให้มันยาวอันชุดซัวนี่ซัวสังกะสีนี่
ย่างมาสูตรเดียวกันนี่แหละนี่ แต่ว่าต้องเฮ็ดตำมาประมาณนี้นี่เนาะ
นี่แหละนี่ซ้ำตัวนี้แหละมันต่ำลงมานี่เด้อนี่
แม่น
ซ้ำไม้ไม้ตัวนี้
มันก็เบอร์เท่าไรหรอกสามแผ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ จะเอาเงินทองพ่อเพิ่นแหละที่อยู่น้ำเฮานั่นแหละเนาะซื้อมาให้
แม่น แม่น
ครับเงินพ่อบรรยงยังเหลืออยู่น้ำสบุญ ถ้าทีมงานเพิ่นได้ลงมือเพราะว่ามันแดด เฮ็ดช่วงนี้ห่วยเนาะหน้าเหี่ยวแล้วนี่
แม่น
อันนี้ว่าที่ว่าหมากกระบกอ่ะเนาะ
เพิ่น
โดย
ให้ไปเก็บนี่นะ
เก็บเอง
เจ้านะเก็บไปเก็บไปใส่
เก็บพูนใจ
เอาเก็บตอนไหน
เก็บแต่เฮิงแบบ
อืม
เก็บเทื่อละโล
ได้สิเฮ็ดอะไรพาค้าขายบ่นี่นะ
บ่แต่ก่อนคิดอยู่
แล้วบัดนี้เด้
สิพา
มัน มันต้องตาก
พาไว้กิน
ตากฝนตากแดดไว้ก่อนมันจังพลอยเนาะ
แม่นต้องพึ่งเนาะพึ่งแดดก่อน
ตากแดดตากฝนนี่มันจังพลอย
อากาศตัวที่ว่าเสียดมันนะ นี่ก็ลงนี่
นี่ตากแล้ว
มันจะ มันอันนี้นะตากแล้วบ่
ตากแล้ว
อืม
แต่ว่าตามตามตามมันนาทาว่าเฮาพานี่เพิ่นเพิ่นในรับซื้อโลเท่าไหร่น้อง
ก็บ่ฮู้
เคยขายอยู่บ่ที่ผ่านมา
ก็เคยอยู่
เท่าไหร่เคยขายผ่านมา
ถุงหนึ่งสิบพัน
ถุงหนึ่ง ถุงหูหิวนั่นน่ะบ่
ก็บ่เต็ม
บ่เต็มสิบพันเอา
อ
กะโลืนึงสิบพันเนาะ
ม ก็สิประมาณโลหนึงแหล้วเนาะโลละสิบพัน
โลนึงสิบพันนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพ่อได้ออกมานี่แหละแต่ว่าทางทีมงานเพิ่นมันรอเบิ่ง
มันก็สิประมาณพี่แหล้วนี่อันสังกะสีเนาะ
ตากันอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
ตกพี่แล้วเนาะ
สิเฮ็ดจังไดเนาะ
มันก็ได้บ่อนหนึ่งเข้าตรงเนาะ
ตา ตาทาง นี่ก็เป็นกระเป๋าเท่าพ่อที่เราพายไปเวียกบ่นี่นะ
ได้
อืม
มีหยังคือหนักแท้สิหั่น
ปูน
เออ
ปูนปูนอยู่นี่เลย วันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นมาแหละพี่ว่าที่น้องมีฮอนทั่วพี่บ่ แม่นบ่
บ่
ฮอดใช่จ้ะ
ต้นไม้นี่บ่
เอ้าบ่ได้ฮอดหัวเพิ่นบ่
โดยบ่ฮอด
บ่ฮอดตอนนี้
เอ้า แสดงว่าต้นแสดงว่ากอไม้นี่ก็บ่ได้แม่นติซั่นนี่
บ่แม่น
เอ้า นึกว่าได้กอไม้นี่นำนะ
เอ้ยคิดว่าฮอดหัวเพิ่นได้เดินเจ้านะ
เนาะ
บ่ฮอด
อืมอืมอืมเนาะ ไปพี่น้อง
ไปเข้าห้องป้ามันได้ปะ
เอาห่มพี่ไป อืม อ่ะ อืมตามไปพุ่นเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะตากแดดเนาะ โอ้ วันนี้ก็ไข่เยอะวันนี้มันเป็นเนินมาแต่วันนี้ฝนตกลงมากะ
แม่น
สิไข่กว่าเก่า ทางประตูแล้วสะผ้าห่มผ้าแพร่สิบ่เปียกแล้ววันนี้ เนาะ
<laughs>
<laughs> เกณฑ์ฝนตก เย็นพระราวันที่หนึ่งฮอดวันที่สามฝนสิตกแห้ง ซีเมนแท้อยู่บ่เนาะเราถ้าเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าตกแห้งนี่ก็ห่วย เครื่องของที่ว่าเพิ่นสิสั่งมาให้ทั้งน้องไอ้แต๋วนี่ก็สิมาลำบากอีกแล้วเนาะทางหาสิแห้ง
แม่น
คือเครื่องมันต้องแห่ทรายมันหนักเลยเนาะ
เพิ่นก็สิบ่กล้ามาอีกทางแม่นี่
แม่น มาก็ลำบากอีก อืม อ่ะเดี๋ยวจะรอถ่าเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย รอถ่าเบิ่งติดตามน้ำกันคือตอนนี้ก็ ทั้ง พ่อแม่พี่น้องรุ่นน้ำกันอยู่ ระหว่างน้องแต๋วกับน้องหนิง
แม่น
ไผสิตั้งก่อนไผคนเนาะ
น้องนิ่งทางนั้นก็ปรับดินอยู่
ปรับหน้าดินอยู่แต่ว่าน้องนี่บ่ได้ปรับหน้าดินก่อนบ่มีงบอยู่บ่
ก็ ไม่ยัง
อืมย่างไปเบิ่งป้าเอ้ยว่าดินเจ้า
คือคือมันค่อยมันนูนแฮงเนาะ
สมมติว่า แม่นสมมติว่านั่นหน่อยก็ได้จัก
ยิ่ง <coughs> มันมันค่อยกว่าของน้องน้องนิ่งอีกเด้นี่ค่อยว่าบ่
มันดุ
แม่น
มันเป็นพวกน้องพี่กับพน
แม่นแล้วก็มัน
แล้วนี่อะไรสมมติว่าตั้งบ้านเขาต้องไม่ตั้งชั่วนี่เนาะ
แล้วก็เพิ่นต้องเอาดินปรับ ปรับมันเพียงก่อน
สมมติว่าตั้งนี่ก็เอวแล้วมันสิเอียงได้ทางบ่ได้ปรับหน้าดินเนาะเว้ย
แม่น
พาน้องแก้วมาพี่ด้วยค่ะ แล้วมีบ่ดินเพิ่นจกในบ้านนี่ โอ้ ยันว่าเพื่อมียันเพื่อทางอันใดผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากสุดซอยเนาะ
แม่น
แต่เราต้องได้เอาดินใส่ก่อนแน่นอนไว้ก่อนสิอันใดที่แบบนี้เนาะ
ใส่มันมันอย่างน้อยมันก็ยังสำอันนี้กันแน่ใครอยู่
เพราะว่าเวลาเจ้าตีแบบเดี๋ยวเวลาเทคานี่เฮือนมันเอ็นได้นี่ทั้งพุ่นโน่นทั้งพี่โน่นบัดนี้โกน
เสียง
เฮ็ดให้แอวเฮือนเจ้านี่มันสิบ่เพียงนี่ เพราะว่าดินมันบ่งามเนาะ
แม่น
มันต้องได้ปรับหน้าดินพ่อพี่น้องเนาะ
แม่น
ปรับหน้าดินก่อน ให้ลองพ่อพ่อซอกเบิ่งเด้อ ดินสมมติว่าทางพ่อเพิ่นได้เปลี่ยนใจซอยเอาดินเขาเนาะลองถามพ่อเพิ่นก่อน
แม่น
เพราะว่าเอื้อยก็สิคุยกับพ่อบุญยงก่อนเพราะว่าพ่อบุญยงเราบอกว่า เบิ่งว่าเจ้าต้องการอีหยังให้เอื้อยซอยรถแต่ว่าตอนนี้ก็คือปรับหน้าดินให้เจ้าให้แน่ก่อน
แม่น
อย่างน้อยก็ประมาณ เงินจากนวนนี่ก็ใช้จักหาคันรถหกคันรถเนาะ
ห้าห้าหกคันก่อน
นี่มองช่วงกลางนี่
<coughs> ช่วงนี้แล้วนี่
ในช่วงนี้ได้ช่วงตั้งแต่นั่นมาผมมานี่มาแถบนี่ก่อนนี่เดี๋ยวเขาก็เคลียร์เอา เคลียร์เอาเบิ่งว่ามันสิ ได้โอเคซำใด อืมแต่ว่าข้างนอกนี่แถบแถบนี่บ่เห็นเพิ่นจกเนาะน้องเนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นใส่รถไถเอานำให้หน้าเพิ่น
อ๋อ
ลองถามมึงเด้อบืนเอ้ยสิมาถามว่าเอ้ยสิถามว่าให้มันเต็มประมาณนี้เพิ่นคิดเท่าไหร่
ป้าตัว
ล้านหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่ให้เพิ่นตีมูลค่าก่อนเด้อ
ประมาณให้มันมันสำนี่เนาะ
นี่นี่ ให้ค่านี่ค่านี่มานี่กับอันใดค่าเนาะ
ค่าช่วงเพิ่นสิตั้งบ้านนะเนาะ
มึงได้นี่ค่านี่มันโกนแห้งนี่
แม่น
อย่างน้อยนี่เพิ่นคิดขั้นเท่าไหร่รถไถเพิ่นเดี๋ยวเฮาก็เบิ่งเนาะ
แม่น
เฮาเบิ่งว่าไอ้ มันได้เท่าไหร่ มันเฮาเบิ่งมันเพิ่นเวลาเพิ่นถอกลงรถไถเนี่ยมาดินมันพอส่ำใด
มักใส่รถไถมันบ่หลาย
ลายบ่ลายก็ให้ให้เพิ่นตีราคาเบิ่ง
แม่นเอาแบบว่า
ใส่หม่องรูปๆนี่แหละ พอเอ้ยเบิ่งแล้วเอ้ยได้ปรึกษากับทีมงานแล้ว เอ้ยว่ามันบ่งามแต่ว่าตั้งเสาเทคานมันถ้าบ่ปรับหน้าดินก่อน
เพิ่นบ่ตั้งดอกแบบนี้นะ <laughs> มันตั้งบ่เป็นดอก
แม่น
มันเอียง
มันมันบ่ได้แบบเนาะ
แม่นบ่ได้แบบ
มันก็
ตั้งไปมันก็บ่ได้แบบ
มันก็อันน่ะว่าง่ายว่าไอ้ทั้งต่ำทั้งพี่สูง
แม่น ที่ตั้งบ้านเพิ่นก็ต้องปรับดินก่อน
มีบ่เพิ่นรับอันอันขนดินเขาในบ้านนี่
แบบรถไถบ่
จักลองถามบ่ไล่บ่
เออเนาะ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้มานี่แน่
มาเยี่ยมตัวแน่
มายืมโตแน่
เข้าห่มบ่
โดย
ยันว่าฮ้อน
อ่ะ ถามมึงบ่ได้ก่อน ขอยอยากปรึกษากับเจ้าเรื่องหนึง
สบายดีเด้อ
โดยเนาะ
เลย
เจ้าว่าเห็นดีน้ำอยู่บ่ว่าจะเอาดินเขาช่วงนี้ก่อนก่อนจะตั้งเสาเทคาน
บ่าวไลพาลุย
มันต้องได้ปรับหน้าดินก่อนแม่นบ่
แม่นนะเพราะว่าทางนั้นมันสูงเนาะ
อืม
มันทางนี้ก็เป็นโพน
ต้องปรับ เนาะ
นี่ก็เป็นโพน
แม่น
นี่
ในมีเพิ่นจกอยู่บ่ในบ้านนี่
เข็นเขาเอามาเทนะหั่นก็ มันมีรถมาแต่เขาก็สิมาเจ้าของเขาสิมาหาดินพวกรถนะเขาสิมาหาดินแถวนี้จกเองดอก เข็นเขาเข้ามา ถมมานี่เขาก็เอาใน บ้านนี้เขามาถมนะ แบบเจ้าของรถเขาหาเองหาหม่องเองอยู่แต่แถวใกล้แหละคันเขาเอานะ
อืม
จักดังเขาดังละหกร้อยบอกเขาว่า
ทางละหกร้อยสามแสนปลาย
จำแสนไป
อืมยังมีอยู่บ่ตอนนี้
บ่บ่บ่ฮู้คือกันต้องเอาเบอร์เพิ่นโทรถามอะ
อืมอืมอืมไปยังคุยกันอยู่ห้องหมุนไป
ไป แม่น
เนาะมันเริ่มหน้าผาก
เริ่มซึมเลยแล้วนี่เนาะ
เริ่มซึมเลย เพราะว่านี่มีแต่โน่นมัดนี่
<coughs>
ในเพราะว่า
ให้เพิ่นเอารถมาไถรถจะว่าดีจ้ะบ่
รถเถอะก้นเนาะ
ไถอันนู้นๆลงมาพี่ แล้วก็ไถโน่นๆพวกนี้ลงนี่
ดินเพิ่นได้บ่ต้องมีไว้น่ะ
อันนั้นไหนเอ้า
เออ
ดิน
แม่นบ่
เพิ่นขายให้ค่าน้อง
เพียง
โอ้ตุกกจะป่าเนาะ
แต่ต้นจำปา แม่น
นี่แต่เอาดินมาถอกให้เพียงกับตัวนั้นแล้วพอ
แม่น ดินเพิ่นไทยมาบ่ได้เด้
เออเออแต่สิได้แต่นี่ได้เนาะแถวนี้ลงนี้
แม่นแต่ว่าฟังนี่ได้นี่โคนตัวนี้
แม่น
ต้องแนวออกได้นี่เนาะ
ต้องเลยเอาออกต้นนี่
กกเปื่อยนี่บ่
เอาต้องตัดนี่ก่อนนะให้เขาดันต่อออกให้เลย
เพราะว่า
อืม
มันจะคักเขา
ต้นตัวนี้ได้สะ
จากเจ้าตัดนี่คิดเท่าไรนี่ สองแสนเอาบ่
ตัดตัดเออเจ้าซอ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 หันตัดอันบ่ได้บ่
บ่ยากหรอกฉะนั้น
เอาว่าตกลงกันดีๆข่อยสิจ้างให้เออ
ราคา
เจ้าว่าเท่าไรพอไปพอมาพอฟัง จ้างให้น้องเพิ่นจ้ะสมมติว่าสิให้น้องเพิ่นตัดนี่ห่วย
ต้องไอ้ ขึ้นไปตัดที่เทิงแล้วก็เอาสายไฟเอาหยังออกข้างแน่ก่อนเขาจึงด้มลงได้ต้นไม้
อ๋อ
ก็น่าจะคุยกันบ่อื่นพูดบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ดอก
แม่นแล้วเนาะ
แม่น
มันสายไฟ
คิดว่า
ได้อยู่ดอกตัดนะแต่ว่าใช้ให้
มัน
ให้ช่างชาแตวเว้ากับเจ้าของเฮือนให้ กู้สายไฟให้หยังก่อนนั่นแหละ
เพราะว่า ถ้าเฮาฟังรักปูนนี่เฮาต้องแนวออกอยู่แล้วน้องเลย
เรื่องตัดนะมันบ่ยากดอก
น้องคิดว่าจังได๋ถ้าน้องคิดว่าสิจงไว้บ่หรือจะเอาออกถ้าบ่ออกนี่บ่เป็นพังได้รักปูนนี่เนาะ
แม่น
ก็เอาออก
เฮ็ดหัวกันยาก
อ๋อ เฮ็ดบ่ได้เนาะ
กับเบิ่งก่อนและและให้น้องคิดเบิ่งก่อน
ไปคุยอะไรนำสายไฟเพิ่นได้ก็ปรึกษากับพ่อก่อน
ปรึกษากับพ่อกับหยังก่อน
แล้วก็
สายไฟจังไหนก็ต้องเอาไปทั้งไม้เยอะแล้วนี่นะพวกเพื่อนอยู่นี่เนาะก็ ได้โอกาสก็พดใหญ่อ้อม
เออเพิ่นยังคิดได้อยู่แล้วเพราะว่าปลุกตั้งเสาเทคานนี่ก็ออกเบิดแล้วนะ
แม่น
เพราะมันมันตันหนาเพื่อนพอดีเนาะ
แม่น
ลอย แต่ค่ะเมืองบ่ไล่ได้สมมติว่าจ้างจะตัดนี่คิดเท่าไหร่นะ เพราะว่าสิใช้ควรตัดนี่ห่วย มันบ่แม่นนั่นปานใดเด้นี่
เอ้ย ค่าน้ำมกน้ำมันคือเราเคย
สิใช้ห้าสิบติ
ใส่กันนั่นแหล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เคยหาซะ
แม่น
สมมติว่ารถไถมาใส่นี่จะคิดเท่าไหร่มูลค่าเต็มโกนนี่บ่เท่าไหร่
ใช่เป็นโกนเป็นโกนนี่
มี โดย
ที่ที่
เพียงอย่างนั้นเพียง
ให้ให้แบบว่าพอสม่ำเสมอพอปฏิแบบได้อะนะ
รถไถเนาะรถไถ
มีบ่ในบ้านนี่
ฮะ
มีอยู่บ่
อัน ผู้ที่แกมาใช้นะ
แม่นผู้ที่รับแบบนี้นะ
โดย
รถไถนี่ โอ้คันถามกับมีแล้วเพราะว่ามีวืดแล้วคนเสียเขานะ
อื
อืม
ม เพราะว่ายันว่าบ่มีเพิ่นมาจกดินเนาะช่วงนี้มันหน้าฝน
แม่นอย่ามันโดง
แม่น เพราะว่าเบิ่งแหละทั้งคุยกับทีมงานว่าท่านสิตั้งเสาเทคานนี่ก็ สิเป็นไปบ่ได้ต้องปั๊มหน้าดินให้น้องก่อน
แม่น
มันสิเฮ็ดให้แอวนี่บ่เสมอเลยนะนี่
บ่ว่ามันบ่เป็นเนาะตีแบบพุ่นแหละ
แนวแนว
เออ
สร้างก็สิงงอยู่ดอกเนาะ
เออ โอ้ตัวโปโลนั่นบ่ดินเพิ่นเนาะ
ดินเพิ่นนะ
ก็ว่าดินนั่นนี่ว่าไทยตัวโปโลนั่นมาพี่
คันเพราะว่าทั้งรถไถอีกบัด มันสิบ่ยืดยาวบ่เขาว่าอย่ามันได้มื้อหั้นนะ
แม่นนั่นแหละเพิ่มสิเต็ม
แม่นเพราะอย่ามันยืดยาวคันเอารถไถ นั่นนะ
แม่นน่าฝากให้เจ้าถามมาให้หน่อยเด้อ
รถ
ไปผู้จกดิน
รถรถจก
อ๋อ
กับรถไถ
ดินน่ะ
สองอย่างเลย
ไอ้ผู้รถรถใหญ่หรือรถไถ
รถใหญ่น่ะ
ทั้งรถใหญ่รถไถ
รถใหญ่บ่
แม่นถ้าถ้าได้รถใหญ่ก็ดี
โอเค โอเคเดี๋ยวสิไปเอาเบอร์
อัน
หน่อย
ทั้งคนอยู่ในบ้าน
ว่าเพิ่นได้มาจกกับเพิ่นคิดเท่าไหร่นะ
แม่นคันน่ะเท่าไหร่คำว่าจก
คันเท่าไหร่เขาก็เอาใส่จำนวนเงินเขามี
เลย
เนาะ ดีกว่าบ่ได้มีเนาะแตวเนาะ โดย
โอ้นึกว่าบ่ใส่เลย
บ่ใช่ก็
บ่ได้
มันตีแบบบ่ได้เนาะ
ตีแบบบ่ได้เลย
บ่ได้แล้วมันต่ำสูง
แม่น
อืม โดย น้องว่าจังได๋ซะก่อนสิตั้งเสาเทคานเนี่ย
เนาะเจ้าเจ้าของเฮือน
ว่าจังเจ้าของเฮือนเอาเลยบ่หรือว่าจังไดเฮ้อ
เอาเลยบ่
เอาเลยบ่หรือว่าบ่ต้องทม
ชมก่อน
ทมก่อน คือสายนิ่งเลย ว่าง่ายกับน้องเพิ่นสุดแล้วแต่เอื้อยกับอ้ายเห็นนะแบบว่าสิคิดความคิดเห็นกับบ่ได้อีกแล้วเดี๋ยวสิว่าโอ้น้องแต่เรื่องมากอีกจังซี่นะย่านย่านแบบนี้บ่
เออ เออ
อืม
อันแต่ว่าน่าเนาะเจ้ามีความคิดความเห็นหยังกะบอกรถบอกทั้งเอ้ยทั้งง่ายรถ
แม่นความคิดกะว่าไปหน่อย แม่นเพราะว่าคือชุมเอื้อยกับอ้ายกะมีประสบการณ์ที่ว่าตั้งบ้านอยู่แล้วเฮาสิมาตั้งแบบนี้มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
เออ แม่น
คือที่น้องนิงกับช่วงเดียวกันเลยเนาะ
แต่เฮาก็ยังเอาดินเข้า
เฮาก็ยังเอาดินเข้าให้น้องเพิ่นเมื่อวานนี่เลยนะกะ
อืมแม่นห้าหกหลัง
อ๋อดินที่ว่าอยู่ในสวนมันน่ะบ่
แม่น
แม่น
อ๋อ
สิตั้งบ้านเร็วๆนี่
เจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่
แหละ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละสิไผกำลังรุ่นอยู่นี่
เอฟซี กำลังรุ่นอยู่ตอนนี้ระหว่างน้องนิงกับน้อง
ว่าสิไผ แตว
น้องแตวไผสิตั้งบ้านก่อนไผคนนะไผสิตั้งขึ้นก่อน
แม่น
โอ้ทางนั้นมาถมมันเนาะทางนี้มันยัง
บ่หากระถมทางนั้นก็
แต่ทางนี้ยังกำลังหารถดิ
ทางนี้ยังหารถอยู่เนาะ
เออเออว่าบ่ได้ได้เนาะทางทางนั้นถมดินไว้ซื่อแต่ทางนี้มาปุ๊บปั๊บเลยเฮ็ดได้ว่า
เออว่าบ่ได้ได้ ที่กำลังมาแห้งเลยเนาะ
แม่น
ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ ฮอดบ่เดือนเลย
บ่ทันฮอด
ฮะ
ญาณ
ยังบ่ทันฮอดเดือน
เมืองกว่าสิครบเบิดแหละ
ไอ้ สิครบบ่เลย เนาะ
เกือบครบเลยนะ
<coughs> แม่น สามารถครบแล้วแหละซ้ำมันเทเขาตั้งเสาเทคานแต่ว่ายังอัน
โดย
บ่ได้สั่งมา
และสิฝากให้บ่ได้ถามเบิ่งเนาะ
เลยเลย
ทางสบุญก็มีเงินจำนวนที่เหลือจากซื้อเครื่องอันใดเทคานแหละถ้าว่าเงินเฮาพอสำไรเฮาก็เอาสำนั้นให้น้องเพิ่นพอได้ปรับให้มันดีกว่านี้ หน่อยนึงหั่นนะเนาะ ถ้าเอารถไถคือเขาเจ้าเอาแหละเพื่อวันสิเต็ม
ยาวยืด
แม่นมัน
หลายมื้อ
มันหลายมื้อ
โดย
อย่ามามัน ยืดยาวไปเฮิง
อืม
เสียเวลาเฮาอีกเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าบ่มีดีก็ฟังเบิ่งแล้วถามเบิ่งเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ได้ตั้งไว้ก็เอารถไถก็ได้เอาได้เนาะ
แม่นถ้าบ่มีดี
เพราะว่าเพิ่นได้รับเฮ็ดนะ หรือว่าเฮาไปจกเอาบ่แต่จกเอาซะอาหารมาบ่
คนใช้รถบ่
ตายรถแต่ว่า
คนใช้รถไทย
คนจะไทยเอา
รถ
ให้ให้เจแตวขุดไอ้อันนี้แล้วหมองไรเชียของน้ำขุดถึงว่าถมอย่างนี้
อ้า
เนาะเจ
คุณกู
โธ่
แตวเนาะ
ห้องน้ำติ ป้าคุณกูห้องน้ำก็ไปถมท่ออีกเลยจะจะเอาบัตรถม
เออ จ้าง
เอาเอาถมท่อลงคือเก่าเนาะแม่นะ
ท่อใช่จะเอาดินใช่จะถมจ้ะ แน่น
แม่น
ว่าบัดถมท่อนะไปให้เราไปหาบมาเลยพูดมาถม
เอ
<laughs>
อความจิตบ่ไร
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เออ
อืมย่อยละหัวสิ
เป็นเป็นไปว่าได้แล้วเนาะ
อืม
โอ้เพื่อสิเต็ม
เลย อ่าจังใดกันเนาะมีแต่รอถ้าเบิ่งให้บ่ไล่ฝาก
เลย
ถามให้เด้อ
เลยเลย
โดยเพิ่นขายขั้นเท่าไรได้มีอยู่บ่ถ้าเพิ่นถามมาอยากได้ไวๆนี่บ่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไวๆนี่แหละคือเจ้าฮู้แหละเนาะ
เลยเลย
เพราะว่าเครื่องเพิ่นก็มีแต่รอถ้าเพิ่น
แม่น
สั่งเฮสั่งทรายมาแบบหามือหาบ้านนั่นแหละขึ้นกับทางสบุญเพิ่นอีกเทื่อนึงแต่ว่าที่แน่ๆนี่ทางสบุญอยากรับส่วนปรับหน้าดินให้น้องเพิ่นก่อน
เลย
เงินที่ส่วนที่เหลือนำเฮาตอนนี้หั้นนะมันได้สำใดก็เอาสำนั้นเนาะ
แม่น
โดย เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นก็บ่ได้ระบุว่าให้ทั้งสบุญซอยอีหยัง ขึ้นกับว่าน้องเพิ่นขาดเดืออีหยังให้ลูกจัดการเลยเนาะก็ทั้ง
ขาดหยัง แม่น
ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่ได้วางใจลูกเนาะ แล้วก็มอบหมายให้ทั้งลูกจัดการให้เนาะ โดยค่ะสาธุให้พี่น้องเอ้ย ดังใดก็ฝากบ่ไร เธอนึง ป้ามีแต่ว่าเอื้อยสิเมื่อแล้วบัดนี้มีแต่ว่าอื่นจังมาถามบ่ไรเบิ่งว่าไรหรือบ่ไรเรื่อง
แม่น
เลย
ดิน
แม่น
แล้วก็ให้เจ้าถามมึงเพราะเผื่อเจ้ามีคนหูจัก
แมน
เนาะถามเบิ่งนะเอื้อยบ่อื่นเอื้อยสิมาถาม เพราะว่าถ้าได้ไว้ก็ดีน้องเอ้ยเฮาสิได้
แม่น จะได้ปรับหน้าดินไว้
ปรับหน้าดินมันยังเฮาสิได้สะไว้ท่า อย่างหนึ่งก็มันก็สิเจ็บไปเนาะบ่ได้เนาะ
เลย
ถ้าเทมื้อนี้บ่อื่นเทข้ามมันก็มันก็บ่เจ็บมันก็
พอดีแล้วผลพาพายุอีข่าววันที่สามนี่เอามา
แม่น
อ่า
เทกัน
พอดีเลย
ฝนตกใช่
ผุดผุดมา
แจบเลย
ฮันเทเลยฝน
เลยบ่
แจบเลย
มาให้เลย
เออมันได้ไว้จำนั้นก็ดีอะเนาะ
แม่น
เลย โอเคฉันขอบมุกขอบใจละลายเด้อบ่ลายเด้อ
เลยเลย เลย
ได้ได้
โดยว่า ได้กลับก่อนบัดนี้เนาะโดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
ได้
โดย